ทอดไก่กับซุปบักเขือพี่น้องทอดไก่ก่อน มันเดือดจักหน่อย เคาะว่ามันยังกระหลุด น่ะ มันเป็นสูตร
เอา
อิหยัง <laughs> มีคนมันลักถ่ายรูป จักหน่อย กรอบๆแล้วก็ฟูนะคะ กรอบแล้วก็ฟูพร้อมนะพี่น้องใส่หอม จักหน่อย หอมกรอบจักหน่อยนะเหลืองแล้วพี่น้องเอ้ย เหลืองแล้วจ้า กลับด้านบ้างนะ มีผักอีกกะสิเวียงสิพี่น้องที่ว่าเขาเป็นแผ่น เหลืองละ เรียบร้อย ตักใส่จานนะพี่น้อง ร้อย ไปกินข้าว มีซุปบักเขือกับทอดไก่ด้วยพี่น้องมัน เรียบร้อยเฮ็ดซุปบักเขือต่อกันจ้า มาพี่น้อง กินซุปบักเขือพี่น้อง ต้มเอาพี่น้องเลยบักพริกกะต้มแล้วใส่โครกเรียบร้อยพริกอ่อนๆ ตำพี่น้องเดี๋ยว ใส่เกลือจักหน่อย อันดังๆมันไม่ยั้งเลยพี่น้องข้างหลัง ซักผ้าเจอลีซักผ้า ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือเข้าไป ตำ ส่วนหมูกินข้าวเที่ยง เขากินเบิดละบ่จักดอกซุ่มเจ๊ก้อยเจนี่ก็ได้ ใส่บักเขือพี่น้องต้มมามาแต่ผลบ้านไม่ใหญ่พุ่นละ อยุธยาเหมือนเดิม เก็บจากสวนละมาเนี่ย สูตรเจอลีสิบ่ใส่ปลาทูเด้อพี่น้อง หมกร้อนๆจังสิละ ซุปร้อนๆเลยแซ่บกว่ากัน ตำตำตำ จะคอย สิเดือกใส่ตา แต่ผู้ลางคนมันก็สิใส่ปลาทูแต่ อันนี้บ่ค่อยมัก ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ ส่วนผสม ตำตำให้เข้ากัน ข้าวคั่วว่ามีบ่น้อมันก็หามันก็ ในครัวนี่มันเก็บเหี่ยพี่น้องก็จึงหายาก มันหก ฮ่าฮ่า ใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่วเองเด้อพี่น้องเอ้ย เข้าไปเติมความหอมจักหน่อย ผงนัวสลับอ่ะนะ ปลาแดก จักหน่อย หวานปลาแดก ต้องการตำให้เข้ากันอีก เรียบร้อย ใส่หอมสะระแหน่จักหน่อย ผักหอมเปรย์ใส่เข้าไป บ่ต้องซิมพี่น้อง ว่าแซ่บอยู่แล้ว เจลลี่ก็สิกินกับหอมแดง เห็นไหม ใส่แบบนี้
กินข้าว ได้ยินเสียงกินข้าว
อะไรน้องกุ้ง
เอาผ้ามาห้า
ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาผ้ามาให้
โอเค
ก็มัวแต่เข้าห้องน้ำ
อยู่นี่
ไม่มีเวลาเลยทำงานสิบสามตัวสองร้อย กินหมดเลย งานเยอะเป็นทำงานหกวันหยุดวันเดียวไอ้ไอ้วันที่หยุดนี่ก็ทำความสะอาดบ้านไปแล้วอะ ไหนจะไปโน่นไปนี่อีก เอาที่ไร ถ้าเสร็จแล้ว ข้างนอกได้เลยว่าจะไปไหนได้ได้ ถ้าเลิกสี่ทุ่มไปแล้ว อ๋ออ๋อ มันจะเสร็จ ว่า
อืมมาละจ้าเจ๊อลีลูกค้าผามาให้รีด ปุ่นไปพร้อมซักผ้าไปนำ งานมันบ่มีแต่พี่น้องเอ้ยอันนี้เหลือเนาะ อาจจะใส่ข้างๆไว้กินกับได้พี่น้อง กินกับ บ่ต้องใส่เบิด นี่แหละพี่น้องเลย บ่ยาก เจ๊อลีก็จะกินกับ เดี๋ยวนะ ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยกองบักใหญ่พี่ สินำนี่ละ กินแล้วก็อยากนอนบาดนี้อิ่มหลาย มาได้พี่น้องมากินนำกัน